สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้อง เดินทางมาหาปู่ไชยวานนะครับ FC ถามกันเข้ามาหลายนะครับ FC ก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ บ่าวเฒ่าเดินทางมาหาปู่นะครับ <coughs> ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับผม ก็เลยเดินทางมาหาปู่งวดที่ผ่านมานะครับ มาบ่พ้อปู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าปู่ขึ้นกระดานนะครับ ปู่ไชยวานนะครับ โอ้ งวดที่ผ่านมาล่าง 31 ตรงๆ ชุดบนนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบน 5 กับ 6 นะครับ 5 6 มานำกันท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าชุดบนจับคู่ไม่เข้านะครับ ชุดล่าง 31 ตรงๆ นะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วมื้อนี้พี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วนะ พอดีนะครับ บ่าวเฒ่าก็มาหาปู่ต่องวดอยู่พี่น้องนะครับ บ่พ้อปู่นะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นที่อยู่นี่กับอยู่วัดนี่ประจำแหละนี่พี่น้อง <coughs> ก็ได้คุยกับพ่อเพิ่นนะครับ พ่อเพิ่นก็เลยได้ขอเบอร์นะครับ กับพ่อเพิ่นไว้ พ่อเพิ่นก็ขอเบอร์บ่าวเฒ่าไว้ เพิ่นโทรไปบอกนะครับ ปู่ขึ้นกระดานแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ FC ก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอท่านผู้ชม ก็เลยฟ้าวมาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เลยฟ้าวเดินทางมานะครับ เดินทางมากับแม่หมูนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนำกันนะครับ บ่รู้ว่าปู่จะอยู่บ่พี่น้อง <coughs> นะครับ ปู่บ่อยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าปู่อยู่ก็จะได้กราบนมัสการปู่นำนะครับ ก็จะได้คุยกับปู่นำพี่น้องนะครับ เคยมาพ้อปู่อยู่พี่น้อง <coughs> แต่ว่าปู่จะบ่ค่อยอยู่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นสีครึมๆ นะครับ มื้อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ทางบ้านเฮาฝนตก ฝนตกดีนะครับ ฝนตกดี เอานะครับ เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่มาบ่นะครับ นัดกับพ่อเพิ่นไว้นะครับ แสดงว่าพ่อเพิ่นบ่มานะครับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่ง <coughs> มาชมนำกัน นี่ท่านผู้ชมนะครับผม งวดที่ผ่านมานี่พี่น้องนะครับ ปู่ไชยวานวิ่งบน 5 กับ 6 เด่นที่ 6 พี่น้อง ปู่บ่ได้จับมานำกันนะครับเนาะ 5 6 มานำกัน วิ่งล่าง 1 นี่ครับ ปู่เน้น 41 มา 31 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ มา 31 ตรงๆ นะครับ ปู่ไชยวาน นะครับ 31 ตรงๆ เอานะครับ พามาเบิงพามาชมนำกันพี่น้องนะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับ ปู่ขึ้นกระดานแล้วท่านผู้ชม โอ้ ปู่ขึ้นกระดานแล้ว ปู่บ่อยู่นะครับ ปู่บ่อยู่ ว่าจะมากราบนมัสการปู่นำแน่พี่น้องนะครับ ปู่บ่อยู่นะครับ
ปู่บ่อยู่
เอา บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งบน 5 5 ตัวเดียวนะครับ 5 เม็ดเดียวท่านผู้ชม วิ่งบนนะครับ วิ่งบน 5 เม็ดเดียวนะครับ 54 โอ้ นะครับ 54 พี่น้องนะครับ สามตัว 154 ตัวเน้น 754 ตัวรอง โอ้ 54 คือเป็นตามายากแท้พี่น้องนะครับ 54 เป็นตามายากแท้ล่ะ เดี๋ยวสายไฟบังบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาสายไฟออกจักหน่อย ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขยับสายไฟจักหน่อยนะครับ วิ่งบน 5 นะครับ 16 กันยายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ ปู่ไชยวาน วิ่งบน 5 นะครับ 54 เม็ดเดียวนะครับ 154 754 ท่านผู้ชม วิ่งล่าง 3 เม็ดเดียวนะครับวันนี้ 35 37 39 วงกลมที่ 37 เม็ดเดียว โอ้ นะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ไชยวานนะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ไชยวาน วิ่งบน 5 กับ 6 5 กับ 6 มานำกันพี่น้อง งวดนี้บน 5 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่าง 1 4 1 3 1 7 1 มา 31 ตรงๆ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ไชยวานนะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ไชยวานนะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมา <coughs> บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาหาปู่นี่แหละพี่น้องนะครับ ปู่บ่อยู่ ปู่ขึ้นกระดานนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมาบน 5 กับ 6 มานำกันท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะ ปู่บ่ได้จับ 56 พี่น้องนะ ปู่ไปเด่น 68 โอ้ 54 กับตัวเก่างวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งล่าง นะครับ วิ่งล่าง 1 นะครับ งวดที่ผ่านมา 31 ตรงๆ ปู่เน้น 41 พี่น้องนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เอา 54 เม็ดเดียววิ่งนะครับ วิ่งบน 5 นะครับ 54 งวดที่แล้วปู่ก็ให้ 54 แต่ว่า 54 นี่มายาก ปู่คือเน้นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ 154 นะครับ กับ 754 นะครับ ตัวเน้นคือ 154 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดมัก 15 75 ตัดเอานะครับ เพราะว่าก็ติด 5 ติด 5 ตัวที่ปู่เน้นนะครับ วิ่งล่าง 3 35 37 39 ปู่วงกลมให้เม็ดเดียวคือ 37 นะครับ งวดที่ผ่านมามาตัวรองนะพี่น้องเด้อ 35 39 กายทิมนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมามาตัวรองนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ปู่ไชยวาน 16 กันยายน 2568 นะครับผม เอา นี่ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ขึ้นกระดานให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้บรรยากาศสีครึ้มแน่ ปู่บ่อยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ ธรรมดามากก็เคยพ้อปู่อยู่พี่น้อง ก็ได้คุยกับปู่อยู่นะครับ พอดีคุณพ่อเพิ่นโทรไปตามนะครับ คุณพ่อเพิ่นอยู่กับปู่นี่แหละนะครับ เพิ่นก็มาหาปู่ตลอดนะครับ มาต่องวดท่านผู้ชม ปู่ยังทันได้ขึ้นกระดานนะครับ พอดีพ้อคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเพิ่นเลยได้ขอเบอร์กับคุณพ่อเพิ่นไว้นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็เลยขอเบอร์ไว้ ปู่ขึ้นกระดานแล้วพ่อเพิ่นเลยโทรไปบอก เพิ่นว่าฟ้าวมาเด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่าปู่ขึ้นเขียนขึ้นกระดานให้แล้วนะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับ วิ่งบน 5 นะครับผม 54 เม็ดเดียว 154 นะครับ 3 ตัว 754 ตัวรองนะครับ ล่างวิ่ง 3 เม็ดเดียว 35 37 39 วงกลมที่ 37 นะครับผม เอานะครับ ฝนคือสิตกพี่น้อง เบิ่งสีเบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศมืดครึ้มมาแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็จะเดินทางนะครับ มื้อนี้ก็นำน้ำใส่ท้ายรถมานะครับ มื้อเช้าก็ออกมาแต่เช้าไปถวายพระอาจารย์วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเดินทางไปถวายปู่ทุ่งสว่างนะครับผม เพราะว่าเพิ่นจะมีงานบุญกฐินพี่น้องเดือนหน้านะครับ จะไปหาปู่เพิ่นนะครับ งวดที่ผ่านมาเกือบเข้าสามตัวนะครับ ปู่ให้ 593 บอกพี่น้องนะครับ เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ปู่บ่ให้หลายคู่ เดี๋ยวจะพาเดินทางไปหาปู่ต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้อง คือฝนจะตกนะครับ นี่ครับ บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อพี่น้องนะครับ เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งท้องฟ้า มืดครึ้มมาแล้ว บ่มีแดด มื้อนี้บ่มีแดดนะครับ น้ำก็อยู่ท้ายรถ <laughs> 30 แพ็คท่านผู้ชมนะครับผม ก็จะเดินทางไปถวายแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละหม่องนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็ทำบุญถวายน้ำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สาธุบุญกับเอฟซีที่เพิ่นได้ร่วมถวายน้ำนำนะพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่ไชยวานนะครับ ปู่ขึ้นกระดานแล้วพี่น้องนะครับ ลมแฮงนะครับ ลมแฮงท่านผู้ชม เอานะครับ ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ไชยวานนะครับ เอฟซีรอนะครับ บ่าวเฒ่าก็รอ วิ่งบน 5 เม็ดเดียว 5 ตัวเดียวนะครับ 54 ตัวเน้นนะครับ 54 ตัวเน้นนะครับ 3 ตัว 154 นะครับ แล้วก็ตัวรองคือ 754 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก 15 75 ตัดเอา บ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดให้ เขียนตามที่ปู่ขึ้นกระดานนะครับ ล่างวิ่ง 3 เม็ดเดียว 35 37 39 นะครับ ปู่วงกลมให้ที่ 37 ท่านผู้ชมนะครับ ปู่วงกลมให้ที่ 37 เอ้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปคล้องอันนี้ไว้ให้ปู่ก่อนพี่น้องนะครับ ไปคล้องอันนี้ไว้ให้ปู่ก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางนะครับ บ่าวเฒ่าก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอาคล้องแล้ว แม่หมูเพิ่นคล้องแล้วนะครับ นี่คล้องข้างหน้าไว้ให้ปู่นะครับผม คล้องข้างหน้าไว้ให้ปู่ แม่หมูคล้องแล้วนะครับ 35 37 39 เด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างนะครับ วงกลมที่ 37 บน 54 เม็ดเดียวนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ไชยวานพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ มืดฝนมาแล้วท่านผู้ชม มืดฝนมาแล้วนะครับ ลม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ